สวัสดีค่ะ เก๋ชลดาประธานที่ The Voice เสียงจากเราค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ The Voice เสียงจากเราในเวอร์ชันของ YouTube ค่ะ วันนี้เก๋จะมาพูดถึงเคสนะคะ ที่หลายๆคนถามมาว่าเนี่ยสุนัขพันธุ์ไหน เอาพูดสุนัขสายพันธุ์ก่อนนะคะ ที่คนทิ้งมากที่สุด เก๋ขอแบ่งเป็น สาม ระดับแล้วกันนะคะ ตามขนาดของไซส์แล้วก็น้ำหนักก็คือสุนัขพันธุ์ใหญ่ สุนัขพันธุ์กลาง และสุนัขพันธุ์เล็ก สุนัขพันธุ์ใหญ่ให้ทายค่ะ เกือบถูก เก๋มั่นใจว่าหลายคนตอบถูกนะคะ เพราะว่าเราเห็นข่าวตามหน้าสังคมเยอะมากเลย อันดับหนึ่งนะคะสำหรับที่ The Voice เสียงจากเราคือ ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ หน้าตาก็น่ารักนะ สีตาเป็นสีฟ้าสีเขียวเหมือนกับหมาจิ้งจอกแต่ถูกทิ้งมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเก๋คิดเองนะคะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นแฟชั่นด้วย จริงๆเราพยายามจะรณรงค์พูดเรื่องนี้มาเสมอ ซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมสำหรับใครหลายๆคน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไซบีเรียนฮัสกี้นะคะกับอลาสกันอลามุยเนี่ยจริงๆสองสายพันธุ์นี้ไม่ได้เหมาะกับการเลี้ยงที่ประเทศไทยเลยหรือว่าประเทศเมืองร้อน เพราะว่าหนังเขาเนี่ยหนามากๆแล้วนะคะ ขนก็ยังหนาเข้าไปอีกตั้งสามชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อากาศร้อนเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่ในห้องแอร์หรืออากาศที่เย็นมาก ซึ่งเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อสุนัขสายพันธุ์นี้มาเลี้ยง เก๋พูดจริงๆ เก๋ไม่ได้โลกสวย เก๋ไม่ได้อยากปลอบใจใคร ภาระค่ะ ค่าใช้จ่าย ค่าความเป็นอยู่ ค่าความเป็นอยู่นี่คือค่าค่าน้ำค่าไฟ ต้องเทน้ำไว้ตลอด ต้องเป็นน้ำดีน้ำสะอาดน้ำกรอง บางคนบอกว่าไม่ไม่จริงเลยค่ะคุณเก๋ที่บ้านเลี้ยงน้ำก๊อก เดี๋ยวลองดูสิคะสุขภาพร่างกาย หลังจากห้าปีไปเนี่ยบางทีบางตัวไม่ถึงด้วยซ้ำที่ปัญหาเรื่องท้องเสียบ่อยมาก โดยเฉพาะสายพันธุ์พวกที่มาจากต่างประเทศ หรือว่ามีภูมิลำเนาที่ต่างประเทศ หรือต่อให้เป็นฟาร์มที่ เพาะพันธุ์ในประเทศไทย ก็มีปัญหาไม่ต่างกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลี้ยงสายพันธุ์นี้เนี่ยเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก ก็ต้องมีเงินออมเยอะมาก ถ้าคุณไม่สามารถเก็บเงินออมแบ่งปันค่าใช้จ่ายประจำเดือนให้ลูกๆสี่ขาไซบีเรียนหรืออลาสกันได้ ไม่พร้อมอย่าไปซื้อมาเลี้ยงเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากๆ โรคผิวหนังเป็นบ่อยมาก แล้วก็ที่สำคัญ สุนัขพันธุ์นี้ค่ะ ถ้ามองว่าน่ารักก็จะน่ารักมาก คือเขาไม่เห่า เขาไม่เห่าแต่เขาจะพูด ตอนเด็กๆก็จะน่ารักเสียงเอ้าเอ้าแต่พอโตขึ้นก็จะเอ้าเอ้าเอ้าแรงอุ้งเท้าก็หนักขึ้น บางทีก็ทำลายข้าวของ คือสุนัขเนี่ยเก๋พูดเลยนะคะสำหรับสุนัขสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเนี่ย ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ hyper หรือซนเนี่ย ความเรียบร้อยเนี่ยจะมาเยือนบ้านคุณเนี่ยหลังจากหนึ่งปีครึ่ง อันนี้อย่างเร็วนะไปแล้ว หรือไม่ก็สองปีด้วยซ้ำบางทีกว่าสุนัขตัวนั้นเนี่ยจะสงบสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อันดับหนึ่งเลยคือไซบีเรียนนะคะ แล้วก็ข้างๆกันเลยคืออลาสกันจะมีเคสของเราเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเคสเจ้าพิชชี่นะคะ หรือล่าสุดเนี่ยไมร่าเห็นไหมพิชชี่เนี่ยเป็นไซบีเรียนไมร่าเนี่ยเป็นอลาสกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น อยากให้คนพิจารณานะคะ ถ้าได้ยินเรื่องบิลค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่าความเป็นอยู่ขนาดนี้เนี่ย มันพอสมควร แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เป็นไร แบ่งปันได้ ไม่สบายพาไปหาหมอ กินอาหารดีอยู่ในห้องแอร์เปิดเปิดแอร์ตลอดเกือบทั้งวันในมุมบ้านต่างๆ สามารถจ่ายค่าไฟที่บิลสูงมากๆเลยในโดยเฉพาะหน้าร้อนได้เนี่ยไม่เป็นไรเก็บไม่ติดขัดค่ะ อันดับที่สองค่ะ น่าเศร้าแต่เป็นเรื่องจริงนะคะก็เป็นสุนัขสายพันธุ์ซึ่งเพิ่งจะเป็นปีนี้เลยจริงๆนะคะที่แบบเอาขอโทษค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ สายพันธุ์กลางเนี่ยก็คือ French Bulldog ทิ้งเยอะมาก ช่วยจากฟาร์มเยอะมากฟาร์มปิดตัวลงเยอะมาก French Bulldog เนี่ยนะคะหรือว่า English Bulldog เนี่ยมาแล้วแต่หน้า French จะหน้าเล็กกว่าเอ่อ English จะใหญ่กว่าเชื่อไหมคะบางประเภทบางประเทศอ่ะสวีเดนเลยประเทศเพื่อนแกเอง เขาห้ามมีฟาร์มพันธุ์นี้แล้วเลยเพราะว่าเป็นสุนัขที่เกิดมายังไงก็มี defect ก็คือเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโพรงจมูกนะคะเรื่องการหายใจเรื่องแบบเพดานลิ้นหรือเพดานปากเนี่ยหลายเคสที่ The Voice ช่วยมาเนี่ยต้องผ่าตัดเปลี่ยนเพดานปากคือเย็บให้เขาเนี่ยไม่มีเสียงกรนหายใจสะดวกขึ้นเนี่ย เกือบทุกตัวช่วยมาสิบตัวผ่าไปสักแปดตัวแล้วค่ะคือมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเลี้ยงสายพันธุ์นี้ไปก็เช่นกันต้องอยู่ในอากาศเย็น ให้เหนื่อย ง่ายไม่ได้นะคะแล้วก็โรคผิวหนังซึ่งไม่รู้ทำไมกี่ตัวที่เราช่วยมาหรือเก๋รู้จักคนหลายๆคนที่แบบขนาดเขารักหมามากๆนะคะ เลี้ยงยังไงเนี่ยก็เป็นโรคผิวหนังง่ายมากคือเขาแพ้กับอากาศความชื้นสุนัขเวลาเขาร้อนเนี่ยเขาจะเอาตัวไปแผ่ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความชื้นเป็นโรคผิวหนังพ่อแม่หลายๆคนเนี่ยที่เป็นพอลเลนส์นะคะก็ต้องจ่ายบิลค่ายาที่เกี่ยวกับผิวหนังของ French Bulldog เนี่ยเยอะมากๆคู่กันมาเลยติดกันมาเลยนะคะพันธุ์กลางพันธุ์กลางของเก๋คือน้ำหนักสิบไม่เกินสิบห้ากิโลเนี่ยคือพันธุ์กลางของเก๋นะคะขอโทษค่ะบางบางขอเรียกว่าพันธุ์กลางคือ เจ็ดถึงสิบห้า ละกัน อีกพันหนึ่งคือชิสุเห็นเคสไว้เนี่ยคือชิสุทิ้งเยอะมากคือสุนัขที่มีขนยาวอะค่ะแปลว่าต้องได้รับการใส่ใจจากเจ้าของถ้าคุณไม่มีเวลาจะอาบน้ำอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งแปรงขนให้เขาตัดผมให้เขาเดือนละครั้งเมื่อถึงเวลาอย่างเงี้ย มันก็จะยากลำบากก็จะเป็นภาระบางคนแบบเออเดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัดบางทีไปมาๆคนเขาคิดว่าเอ๊ะแหมคุณเก๋แค่สังกะตังเองเดี๋ยวหวีก็หลุดขอโทษนะคะสังกะตังนิดเดียวพอเกาะไปเกาะมาเนี่ยอักเสบกลายเป็นโรคผิวหนังผิวหนังเสร็จกลายเป็นตุ่มพุพองบานปลายกันไปใหญ่ยิ่งบางตัวเนี่ยบางทีไม่รู้ว่าขนเขาเยอะใช่ไหมพอเขาขนสังกะตังเสร็จไปนอนทับน้ำมีความชื้นอับชื้นอีกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นวัฏจักร วงจรอันน่าเศร้านะคะที่แบบต้องมีอย่างเงี้ยคือไม่สบายดูแลไม่ดีดูแลไม่ดีไม่สบายไม่สบายไม่พาไปหาหมอพอจะไปหาหมอเป็นมากแล้วเป็นมากแล้วไม่อยากจ่ายตังค์ปล่อยทิ้งจบ เป็นภาระของสังคมเป็นความโศกนาฏกรรมให้เพื่อนบ้านได้เห็นต้องมาแจ้งเคสให้เราเนี่ยไปช่วยมานับต่อนับแล้วทำลายสถิติจะบอกว่าเราเนี่ยช่วยเคสชิสุที่แบบ ต้องใช้สาวทลายบ้านเนี่ยสองครั้งใหญ่ๆเลยนะคะครั้งแรกเนี่ยสี่สิบสี่ตัวครั้งที่สองเนี่ยยี่สิบเก้าตัว ไม่พร้อมอย่าไปซื้อมาเลี้ยงเลยอีกเช่นกันค่ะอันดับที่สาม ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ สุนัขสายพันธุ์เล็กตีคู่กันมาเลยทุกครั้งที่เก๋ช่วยนะคะคือทุกครั้งที่ The Voice ช่วยเนี่ย ก็คือปอมเปอเรเนียนและชิวาว่ามาคู่กันเลย ฟาร์มเลี้ยงบางทีเลี้ยงจนแบบ ไม่มีคุณธรรมอ่ะเก๋พูดเสมอนะคะว่าเก๋ไม่ได้ต่อต้านฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะแต่ว่าในเมื่อคุณทำธุรกิจเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนคุณควรจะดูดีคือดูแลเขาอย่างดีให้ค่าเขาเหมือนที่เขาทำเม็ดเงินทำกำไรให้กับคุณ ทำดีๆคุณก็ขายเขาได้ราคาดีทำไม่ดีมันก็จะเป็นภาพคนเขาแชร์กันในโซเชียลนะคะ บางตัวเนี่ยแบบว่าไปเจอสภาพแบบเฮ้ย คือเก๋อยากจะบอกว่า ต้อง ไม่หลอกตัวเองหลายคนที่เก๋รู้จักเนี่ยไปซื้อเขาบอกแต่ลูกมันน่ารักมากหันไปดูสภาพแม่กรงสกปรกมากเน่ามากขนติดเป็นสังกะตังเกาะตามขอบกรงมีอึฉี่ไม่ได้แบบเก็บไม่ได้ขับถ่าย จะซื้อลูกเนี่ยก็เหมือนจะดูนางอะค่ะก็ให้ดูแม่ถูกไหมจะซื้อลูกเขาดูหน้าแม่เขาซะก่อนบางตัวแม่หมา ล่าสุดที่เราช่วยมาเคสน้องสารมากปอมเบอเรเนียนฟาร์มนี้ คืออายุแค่ขวบเดียวฟันเหลือซี่เดียวอะคือท้องจนแบบแคลเซียมไม่เหลือแล้วอะคือคุณแบบทารุณกรรมสัตว์ทางอ้อมมาก และเก๋จะบอกคนที่ซื้อหมาจากฟาร์มแบบนี้ คุณก็ทำบาปโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคือเราสนับสนุนเขามันก็ไม่จบสักที หลายฟาร์มนะคะที่เขาปิดประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างช่วงโควิดเนี่ยเก๋หยิบยื่นมือเข้าไปช่วย The Voice เข้าไปช่วยแต่แปลว่าคุณไม่ควรทำอาชีพนี้แล้วนะคะคือคุณไม่มีความพร้อมคุณไม่มีเงินออมคุณไม่มีแผนสำรองที่จะช่วยเหลือชีวิตพวกนี้จะไประบายที่ไหนอันนี้ถือว่าเราช่วยแค่ครั้งเดียว เพราะมีหนึ่งฟาร์มที่ใจร้ายมากๆคือเราก็ประกาศลงโซเชียลไปสุดท้ายก็เงียบไปนะคะที่เชียงราย ติดต่อไปเสร็จครั้งแรกเนี่ยยกมาให้เราเยอะมากเลยเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วอะไม่เป็นไรเก๋เข้าใจพี่เศรษฐกิจเราช่วยมา รอบสองลักลอบขายมีคนมาบอกเราอีกเก๋ติดต่อกลับไปว่าทำไมทำแบบนี้ไม่อ่านไลน์หายทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีคุณธรรมคนแบบนี้ถ้าล้มอีกรอบนึงเก๋ไม่ช่วยแล้วนะคะเพราะถือแล้วว่าคุณต้องมีบทเรียนแล้วคนเราผิดพลาดครั้งที่หนึ่งเข้าใจได้เพราะไม่ตั้งใจครั้งที่สองเนี่ยอ่ะอารมณ์มารวยบ้างครั้งที่สามอันนี้ไม่ละคุณต้องสับเพร่าคุณต้องช่วยคุณต้องมักง่ายคุณต้องมีวินัยกับตัวเองแล้วก็ชีวิตเหล่านั้น The Voice จะไม่ช่วยเคสแบบนี้เลยคู่กันมาค่ะชิวาวาเหมือนกันเลย คือถ้า breed พันธุ์ยิ่งเล็กขนาดไหนพวกสายพันธุ์คับต่างๆเนี่ยเขาก็จะเกิดมาผิดปกติบางตัวเกิดมาเนี่ยบางคนบอกอุ้ยหมาน่ารักจังแลบลิ้นตลอดเวลาแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย เขามีอาการทางสมองและประสาทนะคะแบบนี้แสดงว่าฟาร์มที่ที่ได้มาเนี่ยไม่มีคุณภาพมากๆแล้วคุณภาพชีวิตเขาไม่ดีคุณได้เขามาคุณก็ต้องรักษาเขาตลอดไปถ้าคุณมีใจบุญแบบนั้นจะช่วยเขาอันนี้ไม่ติดแต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่าไปซื้อมานะคะเพราะการเริ่มต้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้วางแผนอะไรไปปั๊บจุดจบไม่สวยเสมอ แล้วเก๋ถูกเรียนรู้แบบนี้จริงๆค่ะเหตุ ทำไว้ยังไง คือทำให้เริ่มต้นไม่ดีอะค่ะ ไม่มีทางเลยในโลกนี้จริงๆเป็นตรรกะทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งศาสนาพุทธศาสนาคาทอลิกศาสนาทุกศาสนาสอนที่ให้คนเป็นคนดีเขาจะพูดเลยเหตุเริ่มไม่ดีผลลัพธ์ปัจจัยก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มอะไรไม่ดีสุดท้ายก็จะไม่ดีทั้งนั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับทุกๆสายพันธุ์ที่จะเลี้ยงศึกษาสุนัขก่อนจะซื้อมาเลี้ยงแล้วคุณจะได้รู้ว่าเขาจะนำความสุขรอยยิ้มให้คุณจริงๆแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ศึกษาซื้อมาตรงข้ามนิสัยคุณตรงข้ามสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ตรงข้ามกระเป๋าตังค์ที่คุณมีคุณไม่สามารถจะแบบจ่ายเงินให้เขาได้เวลาเขาไม่สบายสุดท้ายจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมและความเศร้านะคะฝากไว้ด้วยค่ะ